สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่เป็นคลิปต่อไปของผมครับสวนสมมุ่งครับ หรือว่าสมมุ่งความนะครับ ตอนนี้ที่ผลไม้ที่ปลูกก็ได้รับผลไปบางส่วนแล้วครับ ฝรั่ง หวานกรอบอร่อยนะครับ สดชื่น คนที่ไปมาเขาก็มาชิมรสชาติเลยครับ เขายอมรับจริงๆว่าหวาน หวานกรอบอร่อยครับ โดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ ปลูกหลายๆอย่างในสวนแก้วมังกร แล้วก็มีหลากหลายอีกด้านหนึ่งของคันนา กุ้งนะครับ เมื่อก่อนเป็นนากุ้ง ผมก็แปลสภาพจากนากุ้งมาทำเป็น สวนผสมผสานโครงการทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงของเรา ก็ได้เอามาทดลองปลูกในพื้นที่ของเราดู ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จหลายๆอย่างนะครับ ขอเชิญท่านทุกคนครับพี่ๆน้องๆถ้ามีโอกาสบ้านใกล้เดินเคียง ก็มาดูกันได้นะครับสวนของผมมาชมกันได้ ผมมีอะไรผมแนะนำให้หมดนะครับ ผมไม่ปิดบัง นี่ธรรมชาตินี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง ตอนนี้ผมก็ทำกุ้งตกปลานะครับ มีต้นจากมีอะไร ธรรมชาติยังสวยงามนะครับ ผมพยายามผมอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วย แล้วก็ปลูกผักปลูกไม้ยืนต้นไปด้วย ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างหลายอย่างบนนากุ้งครับ บนคันนากุ้งผมปลูกหลายอย่าง มีกล้วยอะไรครับหลากหลายชนิด มีกล้วยมีอ้อยมีพริก มีอะไรหลายๆอย่างครับ พื้นที่น้ำกร่อยนะครับ เป็นหัวคันนากุ้งครับ น้ำเค็มน้ำกร่อย เมื่อก่อนนี่ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยครับ ผมเลยมาแปลสภาพใหม่ เลยปลูกเนี่ยที่เห็นที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับ ก็ส้มโอทับทิมสยามนะครับ ปลูกไว้บนคันบ่อ ไอ้นี่ก็ได้หลายปีกว่าแล้วครับ นี่กล้วยก็เหมือนกันนะครับ ทีมงานพรรคพวกข้ามาเขาบอกว่าโอ้ยรสชาติของกล้วยนี่ กล้วยเขียวกล้วยอะไรที่ปลูกบนคันบ่อน้ำเค็มนี่มันหวานจริงๆนะ ครับ ผมยอมรับครับ ผมก็ได้ยินที่เขาติชม ว่าหวานกรอบอร่อยก็ เขาก็ได้มาชิมในสวนของผมแล้วครับ นี่ก็ติดกับริมคลองนะครับ ริมคลองบ้านเราธรรมชาติก็ยังสวยมากๆครับ แต่ริมคลองบ้านเรานะครับ ครับขอฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปไปหลายๆอย่างหลากหลายให้ท่านได้ดู กันต่อไปนะครับมีอะไรที่แปลกๆในพื้นที่ ของบ้านเราหมู่ที่1ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ